จากข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ช่วงปีพ.ศ. 2555 ถึงพ.ศ. 2566 จะเห็นได้ว่าแนวโน้มการเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดครับ โดยมีสาเหตุหลักจากพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนที่ไม่เหมาะสม ยานพาหนะที่ถูกดัดแปลงสภาพ ถนนหรือพื้นที่บริเวณนั้นมีจุดเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และเพื่อลดจำนวนความรุนแรงของการเกิดอุบัติเหตุทางถนน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ 10 จุดเสี่ยงถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ ถนนประเสริฐมนูกิจ หรือถนนเกษตรนวมินทร์เป็นเส้นทางจราจรระหว่างเขตจตุจักร เขตลาดพร้าว เขตบึงกุ่ม และเขตคันนายาว มีถนนขนาด 6-8 ช่องจราจร ลักษณะของพื้นที่โดยรอบเส้น มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ไม่หนาแน่นมากนัก แต่มักพบเห็นสิ่งก่อสร้างตั้งตามแนวถนนครับ
เนื่องจากซอยนี้มีแผ่นปูนอยู่3แผ่นปูนอย่างรถพ่วงเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาเลน2พอมาถึงตรงนี้เขาก็จะต้องตีโค้งไอ้มอเตอร์ไซค์ก็มาเข้าใต้ท้องรถคาที่ตรงหน้าร้านเนี่ย5ศพค่ะจากคนกลัวผีกลายเป็นไม่กลัวผีแล้ว
สรุปปัญหาที่เกิดขึ้น จากสถิติและการลงพื้นที่พบว่า ถนนประเสริฐมนูกิจ หรือถนนเกษตรนวมินทร์ถนนมีลักษณะเป็นทางตรงยาว เอื้อให้ผู้ขับขี่ทางตรง สัญจรด้วยความเร็ว ที่ตั้งจุดกลับรถอยู่ในระยะห่างที่ไกล จุดเสี่ยงที่ควรระวัง บริเวณปากซอยประเสริฐมนูกิจ 25 เนื่องจากด้านในซอยเป็นที่ตั้งของแพลนปูนจำนวน 3 โรงงานทำให้เป็นจุดที่มีรถโม้ปูนและรถบรรทุกเข้าออกอยู่ตลอดเวลาครับประกอบกับบริเวณด้านหน้าปากซอยทั้งสองฝั่งยังเป็นแหล่งที่ตั้งของร้านอาหารหลายร้านทำให้มีการจอดรถบริเวณข้างทางบดบังทัศนวิสัยทั้งซ้ายและขวาครับ อุบัติเหตุส่วนใหญ่พบว่าเกิดจากการตัดหน้ากระชั้นชิด จากการมองไม่เห็นและรถทางตรงที่วิ่งมาด้วยความเร็ว อุบัติเหตุส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ครับ
แล้วก็อุบัติเหตุที่มอเตอร์ไซค์ล้มบ่อยๆเนี่ยก็คือรถปูนเนี่ยมันก็จะมีอิฐหินปูนทรายที่หล่นตามถนนพอรถวิ่งมาตีโค้งมาก็ลื่นล้มเจ็บระนาวหลายคน
เพื่อลดความเสี่ยงและการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน บริเวณถนนประเสริฐมนูกิจ หรือถนนเกษตรนวมินทร์บริเวณปากซอยประเสริฐมนูกิจ 25 ควรมีการกำหนดเขตห้ามจอดบดบังทัศนวิสัย บริเวณทางเข้าออกซอยทำจุดชะลอความเร็ว ตีเส้นจราจร Rumble Strip รณรงค์ให้ผู้ขับขี่ลดความเร็วในจุดเสี่ยง ทักษะการมองขณะขับขี่ และประเมินความเสี่ยงทางร่วมทางแยกนะครับ
ก็อยากจะให้ปัญหาคือมีอะไรที่บอกเตือนสักนิดนึงว่าตรงนี้มีอุบัติเหตุหลายครั้งให้ระมัดระวังหน่อยที่ตายเนี่ยมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยช่วงกลางคืนขับกันเร็วมากก็จะมีอุบัติเหตุกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ200 เมตรก่อนถึงทางมีบอกสักนิดว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย ให้ชะลอความเร็วหรือขับรถให้ระมัดระวังทางโค้งเนี่ยค่ะออกจากซอยเนี่ยไม่ควรที่จะให้รถจอด มันจะมองไม่เห็นนะคะเว้นไว้สักนิดนึงหัวมุมอย่าจอดเอาอะไรมาตั้งไว้ให้เขารู้ว่าคุณไม่ควรที่จะจอดคุณเป็นร้านอาหารคุณต้องมีที่จอดรถให้ลูกค้าคุณอย่าไปรบกวนคนอื่น
ถึงเราจะรู้จุดเสี่ยงเลี่ยงอันตรายกันแล้ว แต่สิ่งสำคัญคือผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนควรขับขี่ด้วยความปลอดภัย โดยเฉพาะพฤติกรรมการขับขี่ กรณีขับรถออกซอยสู่ถนนใหญ่ โดยใช้ทักษะการมองประเมินความเสี่ยง เริ่มจากให้หยุดหรือชะลอความเร็ว เพื่อให้มีเวลามองเห็นได้ชัดเจนครับ ที่สำคัญเราควรใช้แนวคิด 3 มอง 2 ปฏิบัติ ในขั้นตอนขับขี่ดังนี้ครับ 1. มองไกลไปข้างหน้าทางด้านซ้ายและขวาระยะมากกว่า 10 เมตร เพื่อประเมินสถานการณ์ว่ารถกำลังเข้ามาหรือไม่ 2. การมองโดยรอบระยะใกล้ โดยการมองด้านหน้าว่ามีรถจอดบังทางออก และด้านข้างทั้งซ้ายและขวาเพื่อเว้นระยะห่าง 3. การมองเคลื่อนไหวสายตา ให้มองรถที่กำลังเคลื่อนทั้งระยะไกลและระยะใกล้ เพื่อกะระยะความปลอดภัยก่อนออกตัวครับ 4. ป. ปฏิบัติ ผู้ขับขี่จะต้องใช้สายตาหาพื้นที่ว่างเพื่อกำหนดตำแหน่งรถของเราให้ห่างจากรถคันอื่นๆในระยะปลอดภัย นั่นหมายความว่าระยะปลอดภัยจากรถคันข้างหน้าและข้างหลัง ควรจะเว้นระยะห่างอย่างน้อย 3 วินาทีครับ และสุดท้ายข้อ 5 ป. ปฏิบัติ ปฏิบัติการหลบหลีก หากมีเหตุการณ์ผิดปกติ ผู้ขับขี่จะต้องตั้งสติให้ดี เพื่อทำการควบคุม หลบหลีก และเบรกชะลอความเร็วอย่างมีสติด้วยความปลอดภัยนะครับ เพียงแค่นี้เราทุกคนก็มีส่วนช่วยในการลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้แล้วล่ะครับ